ใช่ ตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงแบบ เอ่อ เหมือนกับคิดว่าทุกอย่างมันก็โอเคแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังมีกระแสนู่นนี่นั่นอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ทำไมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส ก็ ก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไร บ่นลอย ๆ เฉยๆค่ะ
เออ
อันนี้คือจากรูปที่แบบว่าเหมือนคนมองว่าเราผอม
เหมือนคนทักว่าผอมใช่ไหม?
ใช่ มันเป็นมุมกล้องด้วย แล้วมันก็เป็นขาเราเองด้วย เราก็แบบทำไงอะ
เออ
สูบลมเหรอหรืออะไร อะไรเงี้ย
<chuckles>
ก็
เออ
ก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ด้วยมุมกล้องต่าง ๆ ก็ ก็พอกลับมาคิดก็เข้าใจได้ว่า อา หลายคนเขาก็อาจจะมองแป๊บเดียวแบบสอง
เออ
วิ แล้วเขาก็พิมพ์ อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคค่ะ
แต้วเจอ เจออะไรแบบเนี้ยมา มานาน
ตลอดดีกว่า
มาโดยตลอด
ตลอดนานเท่าไรแล้วนะลูก
อ่ะ
ที่มัน
เอ่
ที่มันเกิดอะไรแบบเนี้ยขึ้น
อ ไม่รู้ ไม่ได้นับเลยค่ะใช่ค่ะ
เออๆ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะ
มีมาเรื่อยๆใช่ไหม
มาเรื่อย ๆ เนาะ
ใช่ ก็ ก็มีมาเรื่อย ๆ แต่ แต่แต้วก็แอบคิดว่า เอ๊ะ คนอื่นเขาโดนเหมือนแต้วไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อือ
ก็น่าจะเหมือนกันแหละมั้ง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอาจจะเป็นบุคคลที่โดนติด ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อย่างอย่างคนอื่นตอนเนี้ยเขาเริ่มออกมาปกป้องตัวเองออกมาฟ้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่าง
ตัวเองเออ
ค่ะ
แต้วก็โดนหนักเหมือนกันคิดจะแบบอะไรบ้างไหม
ก็คงไม่มากกว่าค่ะ แต่ว่าก็ เอ่อ เหมือนพยายาม จัดการกับความคิดตัวเองมากกว่า คง คงไม่ได้ไปแบบ ไป ไปเปลี่ยนแปลงความคิดใครอะไรอย่างเงี้ย
อะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะไปจัดการหรือว่าทำร้าย
แต่
เอาเขาคืน เอาคืนว่างั้นเถอะ
อืม ไม่ มัน มันไม่รู้จะเอาอะไรคืนอะค่ะ แบบเหมือนหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้เสียอะไร นอกจากแบบอาจจะความไม่เข้าใจนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าสุดท้ายพอหยุดคิดแล้วก็กลับมาว่า เฮ้ย ในมุมมองของคนอื่นมันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็พอเข้าใจได้
เออ แต้วจ๋า ไม่มากก็น้อย พี่เชื่อว่ามันต้องกระทบจิตใจเรา เราจัดการกับความรู้สึกตรงนี้ยังไงบ้าง?
ค่ะ เอ่อ ก็ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้นาน ไปกว่าการที่เขาแบบตัดสินใจพิมพ์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่ามันก็โอเค เราแค่ทำความเข้าใจกับตัวเราแค่นั้นเอง
ซึ่งแต้วก็เลือกที่จะอ่านทุกอย่างเหมือนกัน
ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าหมกมุ่นที่จะรู้อะ แต่ว่าแค่บางทีมันผ่านตา
เออ
หรือบางทีมันแบบไปพาดหัวข่าวโดยที่มันดูไม่มีอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแค่แบบว่า โอเค อะไรแค่นั้น
แต่เราก็เห็นตลอดใช่ไหมหรือยังไง
ก็เห็น ก็เห็นค่ะ แต่ก็เราก็รู้สึกว่า เอ่อ มัน เราอยู่ในสังคมอะ มันก็เป็นที่พูดถึงอะไรได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ
ไม่ว่าจะแง่บวกแง่ลบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่ เราก็แค่จัดการกับความรู้สึกเราเอง แต้ว แต้วคิดว่าสำหรับแต้วนะ เรื่องที่มันเป็นคอมเมนต์แย่ ๆ อะไรต่าง ๆ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากกับ กับสิ่งที่อุปสรรคต่าง ๆ ในการทำงานที่แต้วต้องดีลทุกอย่างแต้วก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กมาก
เออ
มันมีน้อยใจบ้างไหม
มัน
เพราะว่าแบบคนไม่ พยายามที่จะไม่ ไม่เข้าใจใน ใน ในตัวตนของเราเออ
ในตัวแต้วเออ
ตั้งหน้าตั้งตาว่าอย่างเงี้ย
เรากระดิกตัวไม่ได้อะพูดง่าย
เอ่อ ไม่ไม่น้อย ไม่น้อยใจค่ะ ก็ ก็ ก็เราแค่เหมือนกับทำงานที่อยู่ตรงหน้าของเรา
อืม
อะไรที่เรา control ได้แค่นั้นพอ
level ไหนมันจะถึงขั้นที่ต้องออกมามี มี meme แบบว่าอยู่กันดี ๆ ไม่ได้แล้ว อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีหรอก
<chuckles> เหรอ?
ไม่มีหรอก เออ ปล่อย ปล่อยชิล ๆ ดีกว่า ใช่ค่ะ
คุณนายให้กำลังใจยังไง
ไม่ต้องให้กำลังใจมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย มันเป็นเรื่องปกติมาก
แบบบางทีถ้าคนใกล้ตัวเห็นก็จะโมโหแทนเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะมี
เออ
อ๋อใช่ก็
โมเมนต์
ก็ ก็จะมีบ้าง แต่ว่าเราก็จะแบบ
ใจเย็นๆอืม
I'm fine ค่ะ I'm fine <chuckles> I'm fine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฉันโอเค ฉันยังโอเค
<chuckles>
ฉันโอเค
อยู่
ฉันชิลมาก
เขามีเชียร์ไหมว่าฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
ไม่มี ไม่มีค่ะ มัน มันไม่ได้แบบมาทำลายอะไรเราเราได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เรากลับทำให้เราแบบเข้าใจโลก เข้าใจอะไรมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็แค่แบบ
แสดงว่าตอนนี้จิตใจเราสตรองมากกับ
ชิล
กับเรื่องแบบนี้
เรื่องแบบอะไร
ๆ ใช่ เรา เรามองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา เรื่องปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าในสิ่งที่เราอยากจะทำอะมันมันไม่กล้าที่จะทำไหมอะคะ
ไม่นะคะ ล่าสุดก็ ก็ทำทุกอย่าง
เออ
ใช่ค่ะ ก็ ก็ทำตามหน้าที่ของเราที่เราได้รับมอบหมายแค่นั้น
แสดงว่าเราพยายามวางบาร์ของเราในการควบคุมสิ่งเหล่าเนี้ยสูงพอสมควรใช่ไหม?
เอ่อ ไม่หรอก ไม่ ไม่ได้แบบว่าควบคุมอะไร แค่เราก็เข้าใจตัวเราเอง แล้วเราก็โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องโฟกัสแค่นั้นเองค่ะ ใช่
แต่ว่าอย่าล้ำเส้นมากเกินไปถูกเปล่า?
อืม ก็ไม่นะ ไม่ เรา แต้วว่าเท่าที่ผ่านมาทุกอย่างมันก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรล้ำ ล้ำเส้นเราขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรามองแค่ว่ามันเป็นคำพูดที่ถ้ามันมีประโยชน์ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรได้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ลองมาวิเคราะห์ดูว่าเราทำอะไรกับมันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็น เป็นอะไรที่แบบมัน มันปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะ มันก็ มันก็ต้องเป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าภายภายใต้เรื่องนี้ก็มีคลิปล่าสุดที่ออกมาที่เราแบบว่าถ่ายเซลฟีบนเรือหรือว่าสักอย่างหนึ่ง
อะฮะ
ใส่ชุดสีขาวๆแล้วก็แบบว่ามีความเซ็กซี่เบาๆหลายคนเอามาชมชื่นชมกับคลิปนั้น
คลิปไหนนะบนเรือเหรอ
คือบนเรือ
เออคลิปนี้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 อันนี้
อานี่อามาดู
อ๋อ
<chuckles> เออ
อ๋อ
เยอะใช่ไหมเยอะเยอะ
มันเยอะ
<chuckles> ใช่ ๆ ๆ ก็อัน อันนั้นเป็น เป็นแฟนรายการพี่ พี่โอ่ง พี่ปุ๊กกี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปดู แล้วเราก็ติดตามทุก อี พี เรารู้สึกว่ามันตลกดี อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ อ่า เป็นคลิปเก่า ๆ ที่เราเคย
Support
ใช่ เราก็เลย อะ ตัดต่อสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แก้ แก้เซ็งค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คลิปนั้นคือมันก็มีแบบคำชมเป็นเป็นคำชมไปเลยมันไม่มีคำที่แบบมาตำหนิหรืออะไรเลย
เยอะ
ขอบคุณค่ะ ก็ดีแบบเหมือนทำให้คนขำ ๆ ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องซีเรียสกับเราเนาะ อะไรอย่างงี้ค่ะ
อาหัวใจ
ใช่ค่ะ